Hello student, welcome to online English classes for Primary 4 อนุบาลหนองป่าครั่ง School. Topic: At the supermarket by Teacher อรชา ศรีเที่ยง Objectives จุดประสงค์ในการเรียนรู้ ให้นักเรียนเข้าใจคำบอกปริมาณภาษาอังกฤษได้ คำบอกปริมาณภาษาอังกฤษ เราจะต้องมีความรู้และความเข้าใจนะคะ เวลาที่เราไปตลาด หรือเราต้องการถามหรือทราบสิ่งของว่ามีเยอะหรือมีน้อยนะคะ เราจะใช้คำบอกปริมาณ ดังนี้ A lot of, a few, a little, how much, how many แล้วประโยคที่จะต้องตอบก็คือเราจะใช้รูปประโยคที่ว่า there is, there are ไปดูกันเลยค่ะว่าคำบอกปริมาณภาษาอังกฤษเราใช้กันยังไง คำบอกปริมาณจะมีดังนี้ A little, a lot of, a few. การใช้คำบอกปริมาณในรูปประโยคบอกเล่า คำแรก some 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 ใช้กับคำนามที่นับไม่ได้ ซึ่งมีรูปเป็นเอกพจน์นะคะ นักเรียนจะสังเกตง่ายๆก็คือว่าข้างหลังจะไม่มี s หรือ es นะคะ ดังรูปประโยคต่อไปนี้ There is some และตามด้วยรูปเอกพจน์ There is some ham แปลว่ามีแฮมอยู่จำนวนหนึ่ง ต่อไปการใช้ any นะคะ ใช้ในรูปประโยคปฏิเสธนะคะ There isn't any ตามด้วยรูปเอกพจน์ ตัวอย่างเช่น There isn't any pork. There isn't any pork. ไม่มีเนื้อหมู Any สามารถใช้ในรูปประโยคปฏิเสธ ที่คำนามเป็นพหูพจน์ คำนามเป็นพหูพจน์ก็คือว่า มีสิ่งของที่มากกว่าสองอย่างหนึ่งอย่างขึ้นไปนะคะ นักเรียนจะสังเกตง่ายๆก็คือว่า พหูพจน์นั้นนะคะจะเติม s หรือ es นะคะ และรูปประโยคของเราจะใช้คำว่า are เราจะไม่ใช้คำว่า is นะคะ เช่น There aren't any ตามด้วยรูปพหูพจน์ There aren't any papayas. There aren't any papayas. ไม่มีมะละกอ ต่อไปเป็นรูปประโยคคำถามในการใช้ปริมาณทางภาษาอังกฤษนะคะ การใช้ในสิ่งของที่มีอยู่แค่อย่างเดียวและนับไม่ได้ เราจะใช้คำถามที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า is there ตามด้วย any และตามด้วยรูปเอกพจน์ เช่น Is there any milk? Is there any milk? มีนมหรือไม่ เวลาตอบเราจะตอบเป็น yes no question นะคะ ถ้าตอบว่ามี เราจะตอบว่า Yes, there is. ถ้าไม่มีเราจะตอบว่า No, there isn't. ต่อไปรูปประโยคคำถามนะคะ เราจะใช้คำว่า are there ตามด้วย any และตามด้วยรูปพหูพจน์นะคะ รูปพหูพจน์ก็คือเป็นคำนามหรือเป็นสิ่งของที่เราสามารถนับได้เป็นชิ้นๆนะคะ เราจะใช้คำว่า any และมีอยู่จำนวนมาก ตัวอย่างเช่น Are there any cookies? Are there any cookies? มีคุกกี้หลายชิ้นหรือไม่ เวลาตอบ ถ้ามีตอบว่า Yes, there are. ถ้าไม่มีตอบว่า No, there aren't. ต่อไปเป็นการใช้ how much นะคะ How much จะใช้กับประโยคคำถาม และคำนามที่นับไม่ได้ เช่น How much ham is there? มีแฮมจำนวนมากเท่าไหร่ ต่อไปเป็นการใช้ a lot of. A lot of จะใช้เป็นประโยคคำตอบนะคะ ที่ปริมาณของมีจำนวนมาก เราจะใช้ในรูปคำตอบได้ว่า There is a lot of ham. There is a lot of ham. มีแฮมจำนวนมาก ต่อไปเป็นการใช้ a little a little ในรูปประโยคคำตอบ ซึ่ง a little จะแปลว่า มีนิดเดียว มีจำนวนเล็กน้อยนะคะ ดังรูปประโยคต่อไปนี้ There is a little ham. There is a little ham. มีแฮมจำนวนเล็กน้อย ต่อไปเป็นการใช้ how many how many ในรูปประโยคคำถาม how many จะใช้ในรูปประโยคคำถามกับคำนามที่นับได้และมีจำนวนมาก ดังเช่น ตัวอย่างดังต่อไปนี้ How many bananas are there? How many bananas are there? มีกล้วยจำนวนมากเท่าไหร่ ต่อไปเป็นการใช้ a lot of ในรูปประโยคคำตอบ A lot of จะใช้กับคำนามที่นับได้และมีหลายชิ้น ดังตัวอย่างต่อไปนี้ There are a lot of bananas. There are a lot of bananas. มีกล้วยจำนวนมาก ต่อไปเป็นการใช้ a few ในรูปของประโยคคำตอบ A few จะแปลว่าเล็กน้อย และใช้กับคำพหูพจน์หรือคำนามที่มีจำนวนเล็กน้อยนะคะ ดังรูปประโยคดังต่อไปนี้ There are a few bananas. There are a few bananas. มีกล้วยจำนวนเล็กน้อย 2-3 ลูก Let's make a sentence. มาฝึกแต่งประโยคกันค่ะ Ham. There is a lot of ham. Chicken. Chicken. There is a lot of chicken. Cowpeas. Cowpeas. There are a lot of cowpeas. There are a lot of cowpeas. Tomatoes. Tomatoes. There are a few tomatoes. There are a few tomatoes. Yogurt. Yogurt. There is a lot of yogurt. There is a lot of yogurt.
Milk, milk. There isn't any milk. There isn't any milk. Juice, juice. There is some juice. There is some juice. Soda, soda. There isn't any soda. There isn't any soda. Dry chimps, dry chimps. There are a lot of dry chimps. There are a lot of dry chimps. Eggs, eggs. There are a few eggs. There are a few eggs. Lemons, lemons. There are a few lemons. There are a few lemons. Oranges, oranges. There are a few oranges. There are a few oranges. Chilies, chilies. There are a lot of chilies. There are a lot of chilies. Cake, cake. There is a little cake. There is a little cake. Water, water. There is a little water. There is a little water. Thank you for learning and see you again.